อุ้ยกล้องนี้สว่างมากเลยดีจัง นะคะ นี่พัสดุเห็นไหม นี่นะคะเรามาดู อ้าวไป นี่ Italian bread เดี๋ยวเราขอดูก่อน น่ารักจัง นี่นะคะเป็นของเรา โอ้มีมากนะคะนะคะ มันน่ารักมากเลยอ่ะ นี่นะ แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าจะขายดีไหมนะ เพราะมันน่าจะแบบแรอะไรอย่างงี้นะคะ อืม น่ารักดี โอ้ยคัน คันเท้าจัง เออ เราจะเอาอันนี้เป็นคลิปต้นแล้วกันนะ ก็ โอเค เอาใหม่
โอเคนะคะเรามาดูสกุชชี่กันเลยค่ะแล้วก็จะมีคลิปแกะอยู่ค่ะแต่เอาเป็นท้ายคลิปแล้วกันดีไหมก็ยังไม่รู้นะว่าจะเอาไหนเริ่มต้นนะคะก็จะมีเป็นตัวนี้เลยเราจะมาแกะออกมากันเลยนะคะ เห็นเหงื่อไหมเยอะมากคือร้อนมากนะคะในห้อง เออแกะยากจังนี่นะด้วย เสร็จแล้วก็จะเป็นรวงข้าวตามฉบับนะคะตามฉบับพวกโลกไอ
เบรดนะคะ มันนุ่มมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะแกะออกมาเทียบความ slow นะคะ slow slow
โอ๊ยร้อน ร้อนมากเลย เอออันนี้เนื้อแบบ
แน่นมากอะแน่นกว่า เอ้ยน่ารัก นี่กินขาดนะ คือบอกว่ามันนุ่มมากจริงๆ นะคะ เดี๋ยวรีวิวเป็นเซตคู่ให้ในคลิปต่อๆไปนะคะ อุ้ยร้อน ร้อนมาก แล้วก็ของขายก็จะอันนี้ของเพื่อนเราอีก แล้วก็ซาลาเปาของเพื่อนเราหมดเลยนะคะ
ก็จะมีสีฟ้านะคะนี่ อืมสีน่ารักอ่ะอืมหอมมากเลยอ่ะอืมจะสั่งไว้เก็บเองดีกว่า แต่ว่าเฉพาะสีฟ้านะ เราไม่ชอบโอ้ยนี่หอมแบบ หอมบลูเบอร์รี่อย่างนี้เลยค่ะแบบยิ่งกว่ามิ้นท์อีกอะสีฟ้ามิ้นท์นะคะ อืมสตรอเบอรี่แต่ไม่ค่อยแรงเท่าอะไรนะ อันนี้อะไรอะไม่รู้อะเหนียวๆนะคะเออไม่เกจะแบบจีนๆนะคะอย่างนี้ข้างหลังก็จะมีบลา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 นะคะ ร้อนอันนี้ก็เป็นยาคุมาโลนะ เออดีค่ะคือมันนุ่มจริงๆนะอยากให้เห็นเพราะว่ามาเพิ่มแล้วนะแต่ว่าตัวนี้นุ่มมากจริงๆแล้วก็เข้าใกล้อีลิครั้งนี้จะถูกกว่าล็อตที่แล้วนะคะ อืม แพ็กเกจมันมาแปลกๆ
ก็เนี่ยมันจะมีดำๆอะไรก็ไม่รู้ ก็ขอบีบนิดนึงนะคะ ก็นิ่มๆสโลว์สโลว์ ลูกพีชเรางงมากเลย นี่ มาแค่อันเดียวเองอะ แม่สั่งอันเดียวเหรอ เราก็ไม่รู้นะ เพราะแม่เป็นคนสั่ง เดี๋ยวเราจะลงไปถามแม่นะคะ ก็ อืมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายหลายรอบเหลือเกิน
เฮ้ยอะไรนี่ อ่าแบบคริสต์มาสคริสต์มาส ดูแล้วก็ขาดไม่ใช่อุ้ยแพ็กเกจใช่ไหมเนี่ยใหญ่มาก โอ้ my god
เนื้อมันซอฟต์มากเลย อันนี้ อันนี้คือ
อันนี้คืออื้อหือกลิ่น กลิ่นแบบ
ดู อุ๊ยชอบอะชอบกว่าไอ้เจ้าอะไรเนี่ย ชอบกว่าอันนี้อีกอะแบบอื้อหือชอบ นี่เราอยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์กันนะคะ ว่าชอบ Italian bread หรือว่า soft loaf bread มากกว่ากัน นี่ เล่นมาเดี๋ยวมาแกะสีอ่อนกันเรา
รู้อะ กลิ่นมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องแยกอันนี้ไว้นะคะเดี๋ยวเราจะรู้ว่าไหนเป็นยังไงอันนี้มันแบบ
ขอโทรศัพท์ เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้าพี่บอลฝั่งนี้มาแล้วเหรอ
ใช่ของเพื่อน
เหรอ
โอ้มาดูดิ มันแบบมันนุ่มมากจริงๆนะคะ
ไม่ทำอะไรหรอก
อ่ะน้องมาเข้ากล้องมา มานี่ เพื่อนพี่อยากให้ไบร์ทเข้ากล้องมา เอ้ย
สวัสดีค่ะ
อาจับ เอานี่ บีบให้ดู บีบขึ้นมาบีบ
บี สนุกมากเลยนะครับสโล สโล
ดูตานี่เห็นไหมน้องผ่าตัดตา
ส โล
เฮ้ยอย่าไปม้วนอย่างนั้น ไปเลยเอาไปได้ละ
อืม
เอาไปได้ไป
ไหน โทรศัพท์ตอนไหนโทรศัพท์
โทรศัพท์พี่จะเอาไปทำไม
ป้าขอดูการ์ตูนหน่อยโดเรมอน
ไปเอา iPad พี่บูมไป
ไอเพจดูไม่ให้อ่ะ
มาแล้วก็กวนนะคะ เลยไม่อยากให้เข้าคลิปนี่แหละ เอาไปไป เลยอัดคลิปอยู่ อย่ามาเอาไป
ไม่ได้เอาไป
ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเราใช้อะไรอัดคลิปนะคะ ใช้ iPhone ห้า เอส อัดคลิปนะ เดี๋ยวไม่มีกล้องอัด เออ
ไม่ได้นะ
เออ น้องกดหยุดคลิปนะคะ นี่ เจ้าตัวกระลายนะคะ ทุกคนดูไปแล้ว มามาเอาก็ได้มา นี่มันขุมสมบัติจะไม่ใช่นะคะ เราบอกแล้วนะว่าถ้าน้องเรามาอัดคลิปอะมันจะวุ่นวายอย่าขอกันมานะคะ นั่นคือแอร์ที่ไม่ได้เปิดเห็นไหมมันปิดอยู่ปุ๊บ แล้วก็นี่คือของกินที่เอาขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้เดี๋ยวแม่ก็ด่าเห็นไหม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้สำหรับ ก็สำหรับ พูดไม่ได้
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ตรงนี้เลย กดด้วยนะคะ ปุ่มสีแดงเนี่ย กดให้เราด้วยนะคะ กดให้เราด้วยนะคะ แล้วขอร้องนะคะ please subscribe me นะคะ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะว่าชอบอันไหนมากกว่ากันแล้วว่า